และนี่คือ ห้า สาเหตุที่ทำให้ปลาไม่กินเบ็ดครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะเน้นไปในเรื่องของการตกปลาแบบตีเหยื่อปลอมนะครับ โดยเฉพาะการใช้เหยื่อยางนะครับ ทั้งหลายเช่นหนอนยางปลายางเนี่ยนะครับ ก็ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการสอนเกี่ยวเหยื่อยางไว้นะครับ ใครยังไม่ได้ดูนะครับ ตามไปดูกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับน้องๆนาๆนักตกปลานะครับ ที่ออกหมายตกปลากันเนี่ยนะครับ ก็จะมักจะเจอปัญหาที่ปลาไม่กินเบ็ดนะครับ เป็นปัญหาสากลเลยนะครับ วันนี้ผมมี ห้า สาเหตุหลักๆนะครับ ที่ทำไมปลาถึงไม่กินเบ็ดนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ครีมกันแดดโลชั่นนะครับ หรือว่ายากันยุงนะครับ ที่เราฉีดมาตามตัวเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเข้าหมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น บางคนก็จะเป็นป่าแบบนี้นะครับ ก็ต้องฉีดยากันยุงกันแมลงนิดนึงนะครับ หรือว่าเป็นครีมกันแดดนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ไอ้พวกครีมพวกนี้แหละครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราจับเหยื่อเนี่ยนะครับครีมพวกนี้กลิ่นครีมพวกนี้นะครับ มันจะติดไปกับเหยื่อด้วย ปลาตามธรรมชาติเนี่ยนะครับ เขาจะเซนซิทีฟมากนะครับ ในเรื่องของสารเคมีต่างๆนะครับ เวลาปลากัดเนี่ยนะครับ โอกาสที่เขาจะกัดเหยื่อแล้วคาย หรือว่าหนีเหยื่อเราเป็นไปได้สูงมากเลยครับ ถ้าเราฉีดยากันยุงมาหรือว่าทาครีมกันแดดมานะครับ ก็แนะนำว่าให้ล้างมือให้ดีๆนะครับ เอามือเนี่ยนะครับป้ายดินเอากลิ่นออกให้หมดนะครับ ข้อที่สองนะครับ เสียงดังนะครับ เวลาที่เราเดินเข้ามาในหมายตกปลาเนี่ยนะครับ เราก็มักจะ เหยียบกิ่งไม้นะครับ เหยียบใบไม้หรือว่าคุยกันเสียงดังเนี่ยนะครับ พวกปลาตามธรรมชาติเนี่ยนะครับ พวกเขาจะรับรู้ได้ถึงอันตรายนะครับที่ใกล้เข้ามา เพราะฉะนั้นก็จะมีนานาหลายท่านนะครับที่ ใช้การตีไกลนะครับ ก่อนที่จะถึงหมายเนี่ยตีไปก่อนเลยนะครับ เพื่อที่ จะให้ลดการรับรู้ของพวกปลาตามธรรมชาติเนี่ยนะครับ เพราะไม่งั้น ปลาเขาจะรับรู้ได้ไวมากนะครับ การที่เราเข้าหมายเสียงดังเนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปลาไม่กินเหยื่อเหมือนกันนะครับ ข้อที่สามนะครับ เลือกใช้เหยื่อไม่ถูกประเภท ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะน้องๆนักตกปลาเนี่ยนะครับ ก็มักจะมีเหยื่อติดตัวกันคนละตัวหรือสองตัว เช่น บางคนมีกบกระโดดก็จะใช้แต่กบกระโดดอย่างเดียวนะครับ บางครั้งบางหมายเนี่ยนะครับ ใช้กบกระโดดเนี่ยอาจจะเสียงดังเกินไปนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยใช้เป็นเหยื่อประเภทใบพัดเลยนะครับ ปั่นน้ำมาเนี่ยบลอดเสียงดังมาเลยนะครับ อาจจะเหมาะกับบางหมายนะครับ แต่ว่าบางหมายก็อาจจะใช้ไม่ได้เลยนะครับ แทนที่เขาจะสนใจนะครับ กลายเป็นเขาระแวง กลายเป็นเขากลัวไปเลย ก็แนะนำนะครับว่าลองหาเหยื่อติดกระเป๋าไว้สักหลายๆประเภทนะครับ หลายๆตัวดูนะครับ ถ้าเสียงดังไม่ได้กินนะครับ ต้องลองเป็นเหยื่อที่เสียงเบาๆดูนะครับ ก็โอกาสที่ปลาจะกลับมาฉวยเหยื่อก็เป็นไปได้สูงนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ปลาจบปริญญาครับ เอ่อ หลายๆครั้งนะครับที่เราไปตามหมายมหาชนนะครับ หมายที่มีคนตกปลากันเยอะๆนะครับ ปลาพวกนี้นะครับจะเกิดการเรียนรู้ครับว่าเหยื่อแบบนี้นะครับที่เสียงดังๆแบบนี้นะครับไม่ใช่อาหารนะครับ ไม่สามารถกัดได้นะครับ เขาก็จะเลือกที่จะไม่กัดเลยนะครับ เลือกที่จะไม่สนใจเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปเจอหมายปลาเคี้ยวๆนะครับ ปลาจบปริญญาแบบนี้นะครับ ก็ต้องลองใช้ ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆนะครับ งัดเอามาสู้กันให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเหยื่อนะครับ การเปลี่ยน action นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกความยากหนึ่งนะครับ ที่น้องๆนะนะนักตกปลาหลายๆท่านนะครับ ก็มักจะเจอเอ่อเหมือนๆกันทุกคนเลยนะครับ ข้อที่ห้านะครับ หมายแตกครับ หลายๆครั้งนะครับที่เวลาเราไปออกหมายเนี่ยนะครับ หมายที่เราตกปลาเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะไม่รู้ว่ามีใครมาก่อนเราไหมนะครับ บางคนมาลงแห บางคนมาลงตะข่ายตะคัดนะครับ บางคนก็มาตีเหยื่อปลอมนะครับ หมายอาจจะแตกไปแล้วนะครับ มีการเกิดเสียงตูมตามอะไรกันไปแล้วนะครับ ปลาเนี่ยเขาเรียกว่าแตกตื่นนะครับ แตกตื่นไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาตีเหยื่อปลอมที่หลังเนี่ยโอกาสที่ปลาจะกัดก็น้อยลงเยอะ นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเราเองนะครับที่มาทำหมายแตกเสียเองนะครับ อย่างเช่นการเข้าหมายดังนะครับ หรือว่าเริ่มต้นด้วยเหยื่อเสียงดังๆนะครับ มันก็จะทำให้ปลาเนี่ยแตกตื่นไปหมดแล้วนะครับ การที่เราจะตื้อนะครับ กลับมาให้ปลากัดเหยื่อของเราเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ยากขึ้นนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น ห้า สาเหตุนะครับที่ทำให้ปลาไม่กินเหยื่อของคุณนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สาเหตุในการที่ปลาไม่ยอมกินเหยื่อนะครับ ก็ยังมีอีกหลากหลายสาเหตุมากนะครับ แล้วน้าๆล่ะครับ มีสาเหตุอื่นอีกไหมครับ เรามาช่วยกันแชร์ ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลา เกี่ยวกับการตกปลาดีๆแบบนี้ เราก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมกันเรื่อยๆเลยนะครับ